เอาละครับสวัสดีครับผม tommy ครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันนอกสถานที่นะฮะอยู่ที่ร้านเย็นพุงไอศครีมนะฮะตอนนี้อากาศร้อนมากฮะเราจะมาหาไอติมกินกันนะฮะ เจ้าของร้านฮะไม่ใช่เจ้าของร้านลูกจ้าง
เจ้าของร้านเลย
ลูกจ้างฮะลูกจ้างขอเมนูหน่อยฮะไหนมีอะไรแนะนำบ้างฮะ
เอาสวัสดีครับ ไอติมฮะ
ไม่ต้องตอบก็ได้นะขนาดนี้
ไอติมอร่อยของว่างก็อร่อย
ของว่างนี่คือไม่มีอะไรใช่ไหมเป็นจานเปล่า
แนะนำ เออใช่ถุย
ตากล้องกินอะไรฮะตากล้อง
กินเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ39 บาทนะอะไรอีกเป็นไฟอย่างเดียวอ่ะ
ได้ก่อน
ไก่คาราเกะ
จัดไป
ที่เป็นร้องเพลงอ่ะ
คาราโอเกะ
ตึงโป๊ะ
เล่นอะไร
ช่องเลยโดนแบนไปแล้ว
ไอติมตักเองได้เหรอ
ถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็ตักเองได้เลยแต่ว่า take home ก็พนักงานก็จะตักให้
อ๋อ
เหรอถ้า
แต่ถ้ายุ่งจริงก็ลูกค้าอยากตักก็ตัก
เหรอแล้วตักหลายๆลูกได้
สามลูก
มี100เดียวอ่ะ100กินอะไรได้มั่ง
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ 99
แต่อยากกินไก่ด้วยอ่ะ
แล้วมันกินได้คนเดียวไงก็อยากกินไก่
อยากกินไอติมด้วยอยากกินไก่ด้วย
บุฟเฟ่นี่นับไก่ได้ไหม
อยากกิน ไม่นับ
เอ้า
บุฟเฟ่ไอติมโว้ย
ก็บุฟเฟ่ติมแต่อันนี้นักเก็ตมันอยู่ในร้านมึงอ่ะ
บอกว่าบุฟเฟ่ไอติมไงไม่ได้บอกบุฟเฟ่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ กุ้งทิพย์คืออะไรนะ
กุ้งทิพย์คือเป็นเมนูในตำนานที่ตอนนี้หมดแล้ว
โอ้ในตำนาน
ขายแต่ก่อนขายดีอร่อยกุ้งทิพย์ก็คือแบบอารมณ์กุ้งชุบแป้งทอดคล้ายๆฟิตลิงแต่เป็นกุ้งแต่ว่าหมดแล้วตอนนี้
อันนี้สั่งไปนะฮะเป็นไฟ39ฮะนักเก็ต39 บาทนะ
ไปฮะ
เฮ้ยไก่คาราเกะไม่ใช่นักเก็ตเอาอะไรอีกตากล้อง
น้ำปั่นไหมน้ำปั่น
ไอติม
ไอติม
เอาไอติมอะไรอ่ะ
ไอติมจากข้างบน
take home 10 ลูก
อะไรนะไอติม take home ใช่ไหมเอาไอติม take home 30 ลูก
โอเค 30 ลูก
ไม่ใช่
เลี้ยง
สามลูกสามลูก
เลี้ยง
มึงจะเอาไอติมไปถมที่เหรอ
เอาไอติม take home 3 ลูกมันมีไอติมรสอะไรให้เลือกบ้างอ่ะอ๋อขึ้นไปดูข้างบนโอเคครับ
ขึ้นไปดูเลย
ตอนนี้เราไปตักไอติมชั้น2กันนะฮะชั้นล่างก็มีไอติมนะ เอาละฮะตอนนี้เรามาถึงตู้ไอติมแล้วนะฮะเราดูว่ามีไอติมรสอะไรกันนะรสอะไรมาแนะนำหน่อยฮะ
เอา มี cookie and cream ชาเขียวสตรอเบอรี่มีนมเย็นมีมะนาวมีช็อกโกแลตชิพนะ
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอาอะไรไม่ให้ไหน
อะไรของมึงวะ
ไม่ได้มาขอมาซื้อ
อะไรของมึงกูจ่ายตังค์แล้ว
ไม่ให้ ตักลูกใหญ่ๆนะ
นี่คือไอติม
ไม่ เอาสตรอเบอรี่
เสียงกล่องอะ ไม่จะตัด
เล่นมุกเล่นมุก
ถึงยังไงนะ
ตักผิดกล่อง
เล่นมุกหรือโง่จริง
เออกูต้องเอาออกจากที่ลิขสิทธิ์
เออเอาอะไรฮะ
เดี๋ยวเอาอะไร
ไป
มะนาว
มะนาว
อีกอันหนึ่งให้ tommy เลือกไม่กินช็อกโกแลต <laughs> บอกไว้ก่อน
ไม่กินช็อกโกแลตแม่งหายไป3อย่างแล้ว กินอะไรกิน
กิน cookie and cream ก็ได้
เออนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว มาดูไอติมกันไอติมแม่งละลายเป็นซุปเลย แล้วกูจะได้แดก
ลูกที่สามมานี่ก็เป็นน้ำหมดแล้วนะ
ไอ้นี่ถ้วยเขา
อืม
อุ่นด้วยความเย็นมาอุ่นด้วยความเย็นคือ
อุ้ย อุ่นด้วย
เดี๋ยวคืออะไร
อะไรวะ
อุ่นบ้าเลย
ต้องการอะไร
ไม่แช่เย็นมา
อ๋อ
ไม่ใช่อุ่นด้วยความเย็นเรามาดูในหมวดท็อปปิ้งกันนะฮะท็อปปิ้งมีกี่อย่างฮะ
อ่า 17 อย่างฮะ
เอา7อย่างท็อปปิ้งอยู่ 17อย่าง
แล้วก็มีซอสอีกไง
ไหนมีอะไรบ้างฮะท็อปปิ้ง
ขนมปังมีคอนเฟกมีมัดมิโล
อันนี้คืออะไร อ๋อขนมปัง
หมดขึ้นไง
ช็อกเกล็ดช็อกโกแลต
มี
เวฟโอ
อันนี้อะไรนี่มัชเมลโล่
อันนี้มันอันนี้เวเฟอร์เกล็ดน้ำตาลเหมือนกัน
เกล็ดน้ำตาลกับพรมอันนี้เกล็ดช็อกโกแลต
อันนี้เกล็ดช็อกโกแลตผงไมโลเกล็ดน้ำตาล
เป็นน้ำตาลอ๋อเป็นแผ่นกระเบื้อง
โอริโอโอริโอ
ไม่ใช่โอริโอ
โคน
นี่โคน
ไม่ปักอันนี้ลูกเกดเมทินี
ลูกเกด ที่เป็น mentor นะนี่คือสลัดไข่ปลาคืออะไรอ่ะ
มันคือท็อปปิ้ง
เอ้ามึงช่วยอธิบายหน่อย อ๋อเพิ่งมาลงโอเคโอเคแต่ตัดออก คุณมะพร้าว
มีโอโต้อันนี้คาราเมล
น้ำผึ้งนมข้นสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตตกลงกินอะไรเนี่ยไอติมละลายหมดแล้ว
นมข้น
อ่ะ tommy เลือก
ท็อปปิ้งสามอย่าง อะไรอีกอะสองอย่าง
tommy ทำเอาอันเนี้ย
นะ
เออ
เนี่ยขนมปังสุดท้ายเดี๋ยวเราให้
จะพูดดังไป
อย่างเลือกเลยเชิญ
เลือกเลยใช่ไหม
เลือกเลย
เรื่องไม่ดีเอาออก
เลือกไม่ดีไม่เอาถ้วยนี้ถือว่าฟรี
โอตีแล้วกัน
ลำบาก
เอาอันนี้ เอาแบบนี้
จะได้กินไหม
ก็
อ๋อ
เดี๋ยว
ดี
อะไรแป๊บนึงเอาใหม่นะ มะนาวกินกับคาราเมล
ชอบตากล้องชอบค่ะ
คิดว่ามันเป็นสัมผัสใหม่
ตากล้องกินมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแบบเนี้ยอร่อยมาก
ไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เสร็จนะฮะกับไอติมเทคโฮม
ใช่ฮะ
มูลค่า19 บาท
ใช่ฮะหนึ่งถ้วย
เคยหนึ่ง
ถูกมาก
ด้วยความยากลำบาก
ถูกอันนี้ฮะเป็น cookie and cream นะฮะที่มีช็อกโกแลตคาราเมลแล้วก็สตรอเบอรี่ติดมาด้วยทุกอย่างเลย ยังพอรับได้อยู่ เลเวล2คือช็อกโกแลตแล้วก็มีคาราเมลแล้วก็สตรอเบอรี่นะ <laughs> ก็ยังรับได้เลเวลสุดท้ายหนักสุดมะนาวเชอร์เบต มีคาราเมลแล้วก็มีช็อกโกแลตโอ้โหดูสี น้ำลายไหลเดี๋ยวลองกินดูนะ
อร่อย
ชิมอะตากล้องตักชิมแล้ว
แต่กล้องกินแล้วไงนิดนึง
ไม่ต้องเข้าหน้ากล้องก็ได้ react แบบเสียงออกมาก็ได้ ต้องลองของนี้ต้องลองเป็นไงตากล้อง
โอ้
ให้พูดใหม่
อร่อย
กินอะไอติมเปล่า
ใช่กินไอติม
ลองกินข้างล่างดู
กินแต่ไอติมไม่อร่อย
นั่นแหละที่มันผสมผสมกันอะเข้าปากเลยตากล้องหนึ่งสองสามอยากให้เห็นหน้าตากล้อง
เค็มๆไงเค็มๆเปรี้ยวๆลงตัว
อ๋อ เค็มจากอะไรวะ ลงถังขยะดีกว่า ก็ถ้าเห็นเมนูนะฮะอย่าสั่งแบบผมนะ ไม่แนะนำแย่มาก สั่งด้วยความอยากกินไง อยากกินอย่างหนึ่งลืมนึกไปว่ามันต้องผสมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอย่าไปกินนะอย่าทำเลยทำร้ายตัวเองทำไมวะ แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่
มันบอกว่าอะไรนะ
ปิดร้านไวหน่อย
อ๋อพอไม่ปลื้ม
เพราะว่าพรุ่งนี้สอบ
อ๋อ
อ๋อพ่อไม่ปลื้ม
เพราะมันเป็น
อ้าวแล้วมึงอยู่ๆมึงปิดเร็วเขาไม่ว่าอะไรหรอ
ยอดได้เยอะมากเมื่อวาน
อ๋อเพราะว่าพวกกูมากินใช่ไหม
อ๋อเอาในยอด
กายพูดอะไรกับรายการ tommy หน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Fuck you
ซื้อมาม่ามาฝาก
เฮ้ยซื้อของมาให้กินเนี่ย
อันนี้อย่างผงเครื่องปรุงอย่าระวังอย่าใส่เข้าไป
ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหล
กินดีแกะกินเลย
กินดิ
นี่คือแบบไลฟ์กินมาม่าสดๆ
กินเลยกินเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
หยุดหยุดหยุดตรงนี้
อะไร อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
What happened?
ไหนอะไรอ่ะเอ้า ลืมหยิบออกมา
เอ้า
โอ้
เอ้า
หน้ามึงแบบเหมือนรู้เหมือนรู้
ทำยังไงดีเนี่ย
What's going on?
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเอาออกมาแล้วเดี๋ยวมันละลาย ดูสิ โหกาย
โทษโทษ
ไอ้โทษไม่ได้ตั้งใจ
มันก็กินได้เหมือนกันแหละไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไอสัตว์มึงมีช้อนมีซอสมีซอ
มีคำ
มีซบะซบะซึซึ
มีซ่อมมีช้อนมีทุกอย่างมึงเอามือหยิบทำหาเลย แล้วมึงเอาบินออกก่อนไหม
หนักว่าและกลัวว่าจะไม่เล่นแล้วนะ
โอ้โหกายดูดิโหลืมเลยทำไมลืมอ่ะ
โอ้แย่จัง
โคตรแย่โอ้ยเหี้ย
แย่จังเลย ลืมเลยอ่ะ
เอาแล้วขนมปังอะ
ดูดิโอ้โหซอง
ขนมปังอะ
ขนมปัง
เนี่ยดูดิซองมันจุ่มลงมาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยมันแย่มากเลยนะเนี่ย
มึงก็ยัง
นี่ซื้อขนมปังมาให้อะ
กินได้
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็กูก็ซึ้งอยู่หรอก
ตอน
ไปไปมาๆนี่กูต้องแบบไอ้เหี้ย
อย่าลืมไปหาหมอด้วยนะ
ตึบเลยตึบ
ขอให้กายกินอิ่มนะครับ
แต่แค่นี้กูก็สุขใจแล้ว
อ่ะพูดอะไรกับกล้อง
พูดอะไรก็
กล้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่กล้องนั้น
ไม่เป็นไรนะกายผมไม่แกะยากด้วยไง
ไม่เป็นไรแกยากด้วยไง
ไม่แกะยากด้วยไง
โอ้ยระวังหยด
เนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายของเรา
อืม
มึงรู้ป่ะกูใส่อะไรมาอีก
พรุ่งนี้มันก็ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่บอกดีกว่า
ไซยาไนด์
ไม่บอกดีกว่า ไม่มี
พูดให้ไขว้เขวว่ะ
แล้ว นอกจากดินข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วคือแกะยากไงประเด็น
ไหนแกะอะ
แวะ
อยู่ที่ฟาร์มเพื่อน
อยู่บอก
อยู่ที่ฟาร์มอยู่ที่ฟาร์ม ใส่แล้วอยู่ที่ฟาร์ม
ไม่เป็นไรนะกาย
ไม่เป็นไรเลยเนี่ย ไม่ต้องล้างมือก่อนเก็บก่อนกินเนี่ย
นี่ไงมันมีน้ำร้อนลวกมาแล้วไง มันสะอาดแล้ว
ตอนแรกว่าจะซื้อไอ้นี่ให้อะไรนะแซนด์วิชปูอัดให้ลืมไปน้องกายเขาชอบกินแฮม
เดี๋ยว
ขอโทษ
เหมือนจะขยี้มากเลย
นี่กูเลือกสรรมาแล้วนะเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งเลอะหนักเลยวะ ตอนแรก กูเลือกสรรมาแล้วเว้ยกูเห็นว่ามึงอ่ะ มึง
มานี่ ไปไหนอะเอาไปไหนอะ
ทิ้งขยะ
เอากูซื้อมาให้เอาทิ้งทำไมอะ
ไม่
ตอนแรกอ่ะกูเห็นว่ามึงอ่ะไม่กินซีฟู้ดใช่ไหมกูเลยหยิบทูน่ามา
ใช่ ทูน่าก็คือปลา
เดี๋ยวมันหยิบมีดออกมาเอาไม่ใช่
ฮะ ตักเลยได้ไหม ตักเลยได้ไหมตักเลยได้ไหม
ถ้วยมีอยู่ข้างบน
กายไม่มีเยลลี่เหรอ
หมดแล้ว
ใครวะเฮ้ย
มอเหมียว
กูอ่านรายการอยู่
นี่คือจะลงรายการ
ลงหมดทุกอย่างอ่ะที่ถ่ายวันเนี้ย
นี่คือโบนัส
ใช่โบนัส
end credit อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ end credit อย่าลืมไปติดตามชม TommyTimes ได้นะครับ
เอา ดู TommyTimes แล้วก็อย่าลืมมาร้านเย็นพุงเลย
แล้วก็อย่าลืมกด
อ๋อ ฝากร้านใหญ่เลย
ดูแล้วก็อย่าลืมกด report นะครับsubscribe
อ๋อก็ subscribe
ไม่อันเขาไปขายสองรอบครับ
มีใคร
กดสองครั้งแล้วกดสองครั้ง
มีใครจะฝากร้านอีกไหม
ไม่มี
สตีฟเจ็บ
ฝากเพจถ่ายภาพติดจับ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ขอฝากช่อง คลอด
เนี่ยกายกินได้เยอะ ทำไมมันเขียวจังวะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว พี่ไม่เอารองเท้าใส่ลงไปเลย
ได้เหรอ
น้ำเปล่าไม่เป็นไรหรอก